แล้วบอกศิษย์ซึ่งนั่งอยู่ทั้งหลาย วันนี้ชายมีศักดิ์จักมา ผีเสื้อน้ำทำฤทธิ์ติดตามมา เสียงชลาเลื่อนลั่นสนั่นดัง จำจะไปคอยดูอยู่ที่หาด ช่วยตวาดคู่ขับให้กลับหลัง ช่วยไม้เท้าก้าวย่างจากบัลลังก์แขกฝรั่งพรั่งพร้อมล้อมลีลา ถึงหาดกว้างทางแลกระแสสมุทร เห็นมนุษย์ไรไรไกลหนักหนา ผีเสื้อน้ำทำฤทธิ์ติดตามมา เวทนาแลดูอยู่ทุกคน พระอภัยมณีเห็นผีเสื้อ ความกลัวเหลือว่ายกว้างอยู่กลางหน ยักษ์กระโจมโถมจับแทบอับจน พอเห็นคนอยู่ที่หาดตวาดคลื่น เข้าถึงที่ผีเสื้อก็ถึงด้วย กระชั้นช่วยผิดเสือกเกลือกเข้าตื้น พระโยคีมีคาถาลงมายืน ผีเสื้อตื่นตัวสั่นขยันยัง พระอภัยภูมินกับสินสมุทรช่วยกันฉุดนางเงือกเสือกเข้าฟัง แล้วกราบกรานโยคีมีกำลัง แขกฝรั่งพรั่งพร้อมล้อมพูดจา พระโยคีมีจิตคิดสงสาร จึงว่าท่านหนีตายหมายมา เราลงมาคอยช่วยด้วยเมตตา แต่กิจจาไม่กระจ่างยังคลางแคลง พระอภัยได้สดับสุนทรธรรม จึงยกความก่อนเก่าเล่าแถลง จากนี้นางกลางสมุทรก็สุดแรง รำพันแจ้งความจริงทุกสิ่งไป แล้ววอนว่าข้ากับโอรสราช จะรองบาทประดิพัทธ์จนตัดใจ ขอพระองค์ทรงทานช่วยกันภัย แต่พอได้หยุดหย่อนผ่อนสบาย พระโยคีมีญาณวรานรัก จงสำนักอยู่ให้สมอารมณ์หมาย อันยักษีพี่สางสมุทรไพร มาถูกสายชายหาดก็ขาดใจ เราลงเลขเสกทำไว้สำเร็จ ดังเขื่อนเพชรพูดปรีศาจไม่อาจไกล มันอยู่แต่ห่างห่างช่างเป็นไร ทำไม่ได้นัดดาเจ้าอย่ากลัว ฝ่ายพี่เสื้อเลือโกรธโลดทะลึง เสียงโพงพึ่งเพ่นโพนตะโกนพัว เหตุไฉน ไปนั่งกำบังตัวเชิญทูลหัวเยี่ยมหน้ามหานอง นิจจาเอ๋ยเคยอยู่เป็นคู่ชื่น ทุกวันคืนค่ำเช้าไม่เศร้าหมอง จนมีลูกผูกเลี้ยงเคียงประคอง มีให้ของเครื่องขัดพระอัจฉา อยู่ดีๆนี่เมียมาเสียได้ เสียน้ำใจน้องรักเป็นหนักหนา จึงอุตส่าห์พยายามสู้ตามมา ก็เป็นข้าบาทพระองค์พระทรงทัน พระเสด็จไปไหนจะไปด้วย เป็นเพื่อนมวยภัสราจนอาสัน ประทานโทษโปรดเลี้ยงแต่เพียงนั้น อย่าบากบั่นความรักน้องนักเลย พระอภัยใจอ่อนถอนสะอื้น อุตส่าห์ฝืนพระวานิจาเอ๋ย แม่พี่เสื้อเมื่อไม่เห็นในใจเลย พี่ไม่เคยอยู่ในธรรมให้รำคาญ